สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube หญิงเฟรนช์นะคะ วันนี้จะพามาดูสวนผัก พอดีว่า เมื่อคืนนี้ลมพายุแรงมาก แต่ฝนนิดเดียว ฝนแค่ลงพรำๆนิดเดียว แต่ว่าลมพายุแรงมากก็เลยจะพามาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก่อนจะพาไปดู นี่ลูกมะเขือเทศสุกแล้วนะคะ วันนี้จะเก็บลูกมะเขือเทศด้วย มะเขือเทศสุกแล้วแล้วก็จะเก็บ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสภาพว่าอ้ายตายแล้วฉันไม่ได้ให้น้ำเลยน่ะ ดูสภาพต้นสิไม่ได้ให้น้ำต้นไม้หัก ล้ม <laughs> ต้นมะกรูดฉันล้มกระถงกระถางกระดอนกระเด็นลมพายุแรง นี่ลมพายุแรงจัด กระถางกระดอนกระเด็นเลย ต้นมะกรูด นี่ต้นมะกรูดไม่มีเวลาดูแลมันดูสิเนี่ยลมพายุพัดมาเมื่อคืนกระถางโค่นล้มต้นฟักทองมันเลื้อยอยู่ <laughs> ต้นฟักทองมันเลื้อยอยู่ เด็ดมันออก ไม่ได้ให้น้ำดูสิ ไม่มีเวลา ต้นมะกรูด หาเวลาไม่ได้ต้นมะเขือ โอ้ย เมื่อคืนนี้ลมพายุแรงมากแรงจนน่ากลัวต้นไม้ใหญ่หักโล่หักเขาเรียกว่าอะไรหักโค่นล้มไปหลายต้นเลย ต้นมะเขืออาณาจักรมะเขือเปาะเรา อาณาจักรมะเขือเปาะ มะเขือเปาะทั้งนั้นเลยนะที่เห็นเนี่ยไม่มีมะเขือยาว เนี่ย อาณาจักรมะเขือเปาะ <laughs> อันนั้นก็ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะมะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไปดูสภาพต้นไม้กันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ต้นพริกหักโค่นเลย นี่ดูนะ ดูต้นพริกนะ โอ้ยต้นมะเขือก็หัก นี่ต้นพริก นี่ เจอลมพายุเข้าไปเมื่อคืน ต้นพริกหักโค่นล้มเลยเนี่ย ดูสภาพสิแล้วต้นใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้ยนู่นน่ะ โอ้ นี่น่ะต้นพริกหักโค่นล้ม อีดูสิดีนะต้นกระเจี๊ยบไม่ล้มเนี่ย ดีนะต้นกระเจี๊ยบพวกนี้ไม่ล้มโอ้ย ตายแล้ว เนี่ยต้นพริกต้นสูงต้นใหญ่เท่านี้เลยที่มันหักโค่นล้มไปอ่ะโอ้เสียดายเจ็บปวดใจ เนี่ยต้นพริกต้นสูงใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยที่มันหักโค่นล้มไปกี่ต้นอ่ะ3 ต้น 3 ต้น หักไป3 ต้นต้นพริกหักไป3 ต้น โชคดีที่กระเจี๊ยบยังอยู่ <laughs> กระเจี๊ยบสวยมากต้นกระเจี๊ยบสวยมาก แต่เสียดายต้นพริกอะดูสินี่นี่นี่อันนี้ต้นมะเขือก็หักนะเนี่ยให้ดูต้นมะเขือ ไปทางทิศไหนดีไม่ให้แสงมันเข้า เอาทางไหนดีทิศไหนดีไม่ให้แสงมันเข้าแสงมันสะท้อน อ่ะเนี่ย สภาพแสงมันสะท้อนมันดูยาก แสงมันสะท้อนดูยากเหลือเกิน แล้วดูสิเนี่ยกำลังติดลูกเลยเนี่ย เนี่ยกำลังติดลูกเลยเนี่ยเสียดายเนี่ยหักโค่นล้มเนี่ย เนี่ยดูสิเนี่ย เนี่ยหักเลย เหลืออยู่ตรงนี้นิดนึง นิดนึงแล้วก็นิดนึงกิ่งนี้หักเลย เนี่ย ดูสิหักโค่นเลยอ่ะเนี่ยดูสิเสียดาย เนี่ยดูสิ เนี่ยให้ดู เนี่ยโคตรเสียดายเลยอ่ะเนี่ยเหลืออยู่กิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนี้หัก กิ่งนี้หักออกมาเลยเนี่ย ส่วนอันนี้ก็โอ้ต้นพริกหักอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ดูสภาพต้นพริกต้นพริกหักอย่างนี้เลยนะ เนี่ยต้นพริกหักอย่างนี้เลยดูสิดูสภาพ โอ้โอ้ <laughs> ยกอย่างนี้ได้เลยอ่ะ โอ้ยเจ็บปวดหัวใจอย่างรุนแรงนี่ ด้วยความที่ลมมันแรงมาก หักอย่างนี้เลยอ่ะ เหลือแต่ตอ <laughs> เหลือแต่ตอจริงๆเนี่ยโอ้ยแล้วมันมีลูกแล้วด้วยนะเนี่ยพริกติดลูกแล้วด้วยเนี่ย เนี่ย หลบแสงหน่อย เกะกะแสงเอามาทางนี้แสง เนี่ยพริกติดลูกแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นลูกพริกไหมเนี่ย เนี่ย โอ้ยเจ็บปวดใจพริกติดลูกแล้วเนี่ยเห็นไหมคะลูกเนี่ย โอ้ยพอจะติดลูกให้ได้กินมันก็เจอลมพายุโถมกระหน่ำ โอ้ย พริกติดลูกแล้ว เรามาฝากไว้ตรงนี้ก่อน เอามาฝากไว้ค้างถั่ว เอามาฝากไว้ที่ถั่ว เนี่ยต้นพริก ต้นพริกเนี่ยเห็นไหม ยังกู้มันมาได้ปะ ยังกู้มันมาได้ไหมกู้มันมาได้ไหม โอ้ย เจอลมพายุเข้าไป เดี๋ยวเอาดินมากลบ เดี๋ยวเอาดินมาดัก เนี่ย เจอลมพายุเข้าไป โอ้ย ลมลมลม ดูสิเหลือแต่ตอต้นพริกฉันเหลือแต่ตอเนี่ยพริก โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยคุณพระ เนี่ยพริกมีลูกแล้วนะเนี่ยออกลูกมาให้ได้กินแล้วนะเนี่ยโอ้ย ปวดใจมากเลย ดูสิเนี่ยลมพายุรุนแรง พัดพากระหน่ำต้นพริกเอามาฝากไว้ที่ค้างถั่วไว้ก่อน เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอา นี่ก็ใช่อีก นี่ก็ใช่อีกเนี่ยอีกหนึ่งต้นโอ้อันนี้หักทะลุเลย นี่หักอย่างนี้เลย นี่ โอ้ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลยมันหักอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ ยกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย โอ้ พริกฉันพริกฉัน ต้นพริกฉันหักอย่างนี้เลยอ่ะไหนตอมันอ่ะเนี่ยตอมัน เนี่ยตออุ้ยหักอย่างนี้เลย ลมพายุแรงจัด โอ้ยแล้วมันหักต้นที่ว่า ลูกดกซะด้วยนะ เนี่ย ให้ดูเม็ดพริกเนี่ยเม็ดพริกมันหักต้นดกซะด้วยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าแมงนี้หรือเปล่าที่มันกัดเรา เนี่ยไม่รู้ว่าใช่แมงนี้ไหมนะไหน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 แมงเขียวเหมือนกันเลยดูยากไหนเนี่ย เขียวแล้วมันดูยากเนี่ยไม่รู้ว่าใช่แมงนี้หรือเปล่าที่มันกัดเราในสวนผักมันกัดมาเป็นปีแล้วก็จำไม่ได้ไม่รู้ว่าใช่แมงนี้ไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่รู้ว่าใช่แมงนี้หรือเปล่าอูนี่สองตัวด้วยเนี่ย บินได้ด้วย ไม่รู้ว่าใช่แมงนี้หรือเปล่าที่มันกัดเราในสวนผักอะนะ เนี่ยให้ดูแผลที่มันกัด นี่เห็นไหมแผลที่มันกัดเนี่ย คันสุดยอดเลยเนี่ยไม่รู้ว่าใช่มันหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่มันหรือเปล่าที่มันกัดเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเม็ดพริกมาต่อกันด้วยเรื่องเม็ดพริกนี่โอ้ยเจ็บปวดใจมากเลยพริกขี้หนูฉันต้นล้มดูสิเนี่ย โดนหักโค่นเลยอู้ย เม็ดเยอะเม็ดดก เม็ดใหญ่ด้วยนะนี่เม็ดไม่ได้เล็กๆนะเนี่ยเม็ดใหญ่ด้วยนะเนี่ย ดูสิเอาไปฝากไว้ที่ค้างถั่วว่างแล้วเดี๋ยวค่อยมาเด็ดเม็ดออก <laughs> มาฝากไว้ที่ค้างถั่วก่อน ว่างแล้วค่อยมาเด็ดเม็ดพริกออก เนี่ยดูสิ โคตรเสียดายเลยอ่ะเนี่ย อุ้ย เจ็บปวดหัวใจ ดูสิเนี่ย พริกทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย พริกทั้งนั้นเนี่ย ฝากไว้ตรงนี้ก่อน ฝากไว้ที่ค้างถั่ว ต้นกระเจี๊ยบนี่ เก่งเนาะ ต้นกระเจี๊ยบนี่เก่งว่ามันไม่หักไม่โค่น เนี่ยดูสิ มันไม่ได้หักไม่ได้โค่น ต้นกระเจี๊ยบเก่งมาก โอ้ย ถ้าลมพายุไม่แรงนะ เสียดาย ต้นกระเจี๊ยบสวยอะ ถูกใจต้นกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบนี่เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะ ทำไมกระเจี๊ยบเม็ดนี้มันใหญ่จังอะ <laughs> ทำไมกระเจี๊ยบเม็ดนี้มันโคตรใหญ่เลยอะเนี่ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เนี่ย โคตรใหญ่เลย มีความสุข ต้นกระเจี๊ยบมีความสุข อันนี้เดี๋ยวเอาดินมาดัก มันยังไม่หักสักทีเดียว มันแค่โค่นล้มลงไป แต่มันยังไม่หักสักทีเดียว เดี๋ยวเอาดินมากลบดักมันไว้ <laughs> เสียดาย เดี๋ยวพาไปดูต้นมะเขือพวง เดี๋ยวพาไปดูต้นมะเขือพวง นี่มะเขือพวงเราไม่ได้กินหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็หนาวแล้ว โอ้ผักบุ้งนี่มันแตกขึ้นอีก ผักบุ้งนี่เก็บไปรอบนึงแล้วนะ ผักบุ้งตรงนี้ปกติไม่มีนะ เพราะว่าเก็บไปรอบนึงแล้ว เก็บแล้ว แล้วก็ถางหญ้าแล้ว เอ๊ะ หญ้าที่เราถางไปไหน มีคนมาเก็บหญ้าที่เราถางไปหรอ <laughs> เอ๊ะ เราว่าเราถางหญ้าแล้วเราเก็บหญ้าไว้ตรงนี้นะ แสดงว่ามีคนเอาหญ้าออกไปแล้วเหรอ อุ้ยใครมาเอาหญ้าออกไปให้เราเนี่ย ใจดีจัง เจ้านายเปล่าวะเนี่ย เจ้านายมาเอาหญ้าออกไปหรือเปล่าวะเนี่ย ปกติเราถางแล้วเราวางไว้ตรงนี้นะ เนี่ย หญ้าหาย สงสัยเจ้านายเก็บให้ เออดีจังว่ะ <laughs> มีเจ้านายดี <laughs> ปกติเนี่ยไม่มีนะ เพราะว่าเราถางออกหมดแล้ว เนี่ยเออดีจังว่ะ นี่ต้นมะเขือพวงค่ะ ถ่ายมุมไหนดี ต้นมะเขือพวงสวยมาก ต้นใหญ่มาก ต้นจะสูงเท่าหัวแล้วเนี่ย ต้นจะสูงเท่าหัวแล้วนะ ต้นมะเขือพวงนี่ก็อีก เนี่ย มีความสุขดูสิ ยังไม่แตกหนามเลย ไม่ได้กินลูกหรอกปีนี้ โชคดีนะลมพายุแรงมันไม่หักไม่โค่นเพราะต้นมันสูง มีความสุขกับต้นมะเขือพวง 1 2 3 4 5 ทั้งหมดมี5ต้น ตรงนี้มี2ซึ่ง2ต้นนี้ต้นจะอวบใหญ่มากเลย ดูสิดูความสวยของมันเนี่ย ความสวยของมันมันสวยมากอ่ะ สวยอ่ะ เนี่ย สวยอ่ะ สวยถูกใจอ่ะ ไม่รู้จะหันมุมไหนดีกล้อง โอ้นี่ก็มะเขือเทศ <laughs> มะเขือเทศนี่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะ มันเป็นเม็ดที่ร่วงหล่นนะแล้วมันขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวจะเก็บ กี่โมงแล้วเนี่ย 10:30 อันนี้ก็มีอีก3ต้นมะเขือพวง เนี่ยมะเขือพวง 1 2 3 แถวนี้ปลูกไว้3โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเก็บมะเขือพวงค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ โอ้ยไม่ใช่เก็บมะเขือพวงสิ เก็บมะเขือเทศ อุ้ยภาษาไทยเพี้ยนตกหล่น โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ รบกวนช่วยกันฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ